เป็นนักแสดงอะไร ชื่อกาตัวอะไรนะคะ คนแรกเลยชื่อน้องอะไรคะ
น้องแบมครับ
น้องแบมกี่ขวบคะลูก
หก
หกขวบรับบทเป็นกาชื่อว่าอะไรคะ แม่กาตา
แม่กาตาเสีย
อ่าขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องเต็มตีน
น้องตินตินเหรอคะกี่ขวบคะ
น้องเฟือก
สามขวบรับบทเป็นกาอะไรคะ กาตา
กาตาเสือ
อ่าขอเสียงตบมือให้น้องด้วยนะคะอ่าคนต่อไปชื่อน้องอะไรคะ
น้องเป็นโน
เป็นโนกี่ขวบคะ
แปดเดือน
รับบทเป็นพี่กาตา
ตาโต
พี่กาตาโตนะคะผู้สาวชื่อน้องอะไรคะ
เอเลีย
เอลียาชื่ออันนั้นเอออายุเท่าไหร่คะ
สี่ขวบเจ็ดเดือน
เออสี่ขวบเจ็ดเดือนนะคะ เรารับบทเป็น ลูก ลูก ลูกอะไร
ลูกกา
ลูกกานะคะอ่ะคนต่อไปชื่อน้องอะไรคะ
นะโมครับ
น้องอะไรนะคะ
นะโมครับ
โอ้กี่ขวบคะ
สี่ขวบแปดเดือนครับ
เนี่ยนะพร้อมด้วยแขกรับบทเป็นกาชื่อว่าอะไรคะ
พี่ปีครับ
โอ้ขอเสียงตบมือให้น้องด้วยนะคะ